ไปต่อกันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 ของมูลนิธิชัยพัฒนา ให้กับเกษตรกรและราษฎรผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์ และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 ของมูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตโดยกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ โดยพระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎร ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชัยภูมิ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอคอนสาร อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอบำเหน็จณรงค์ อำเภอหนองบัวระเว อำเภอบ้านเขว้า และอำเภอจัตุรัสค่ะ
โดยมีนายดโนชา สินธวานนท์ครับ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นางสาวกังสดาล ชาตกุลนะครับ เกษตรจังหวัดชัยภูมิ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ และก็ประชาชน ร่วมพิธีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 จำนวน 164,291 กิโลกรัมนะครับ และก็มีเกษตรกรและก็ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในปี 67 จำนวน 1,099 ราย ครอบคลุมพื้นที่เสียหายจำนวน 10,952.75 ไร่ครับ